รีบจองหารถกลับบ้านสงกรานต์ปี 2024 จัดให้กระบะคันนี้ปี 2011 เครื่อง 2.5 ตัว L ผ่อน 5,900 บาทตลอดสัญญายายายาเริ่มต้นฟรีดาวน์จองวันนี้ยังไม่พอเอาไปเลยส่วนลด 15,000 บาทนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมเลยนะคันนี้ตาไฟสวยๆเลยอาจจะมีเหลืองบ้าง ตามอายุการใช้งานของน้องเขานะ น้องเขาเป็นปี 2011 นะคะ ไมล์ 170,000กระจกมีไฟเลี้ยวเป็น smart cab เปิดได้ขึ้นก็ง่ายลงก็สะดวกนะจ๊ะ หัวเกียร์เปลี่ยนมาเป็นไทเทนะ เป็นวิทยุเบาะหนังรอบคันนะคะ ภายในตัวรถเนี่ยเป็นสีครีมนะคะ ครีมอ้อมีลำโพงด้วยอ๋อมีตู้ลำโพงแต่ไม่รู้ว่ามันติดไหมนะจ๊ะใบบัวก็ยังไม่ได้ลองเปิดเลย ให้ดูรอบคันเลยนะคะ ไม่ได้จัดทรง ไม่ได้โหลด ไม่ได้แต่งนะ เน้นเดิมใช้งานนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่ตรงรุ่นไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะจ๊ะ อยากรู้ว่าน้ำมันเติมอะไรให้เปิดฝาถังได้เลยนะ นี่ ด้านนี้บ้าง smart cab นะคะ เปิดได้นะเบาะผ้ารอบคันนะคะ ใครอยากหุ้มเป็นเบาะหนังนะ เดี๋ยวหลังไมค์เข้ามาได้เลย ผ่อน 5,900 ตลอดสัญญานะคะ กระบะอีซูซุปี 2011 บอกเลยว่าหายากมากนะ หน้าห้องเครื่อง 2.5 แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แผ่นเพจอยู่ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะสีดำมาร์คช็อคสีชมพูชัดเจน ใครอยากได้กระบะผ่อนถูกพร้อมโปรส่วนลดดีๆนะคะรีบไลน์มาโทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทักมาโทรมาต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำเสียงที่ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอนจ้า